แต่ตอนเนี้ยครูบาอาจารย์ก็ไปตำหนิว่าแม่เกสรเนี่ยของปลอม รับจากเขาสิเขาของจริงประมาณนี้น้องเกิดอาการแยกแยะได้ว่า โจมตีคนอื่นคนที่เป็นอาจารย์เหมือนถ้าพี่วันเนี่ย มานั่งโจมตีคนอื่นแล้วมาบอกว่าตัวเองดีที่สุดอย่างเงี้ยน้องแบบไม่ใช่อ่าไม่ใช่เรียนจบปหนึ่งปสองที่เราจะมาพูดอย่างนี้แต่ละคน มันก็จะต้องวัดดูว่าบุคลิกภาพหรือความขี้อิจฉาหรือการกลัวเสียลูกศิษย์ตัวเนี้ย มันเกิดขึ้นกับน้องเพราะดูน้องทำบุญแต่ละครั้งสิ อ่า ห้าพันหนึ่งหมื่นหมื่นห้าแล้วอยู่ๆเนี่ย ทำไมอาจารย์คนนี้กล้าที่จะออกตัวว่าคนเนี้ยไม่ใช่ของจริง เขาเนี่ยของจริงต้องรับจากเขาเท่านั้นน้องก็เลย เก่งมาก เรียนรู้จากกลุ่มพวกเราแล้วรู้ว่าพวกเราไม่ได้สอนให้เป็นอย่างนี้ เข้าใจไหมน้องเลยตอบไปว่า อาจารย์ขาถ้า จะมองเป็นอย่างนั้นสู้มองเป็นว่าหนูอ่ะ ได้พลังแบบนี้น่าจะดีกว่าแต่อย่าไปบอกว่าคนนั้นน่ะไม่ใช่เพราะเขาก็ถือว่าคุณแม่เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เขา นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่พี่วันถึงบอกว่าพอใช้คำว่าครูบาอาจารย์เมื่อไหร่เนี่ยครูบาอาจารย์จะวัดกันเลยนะพี่วันเลยยอมมาเป็นแบบเออพี่แก่ๆอะไรอย่างนี้แหละเออเหมือนเจ้าอ๋อยอ่ะอืม พี่วันขา ผู้ผู้ชายอีกคนหนึ่งเนาะแกก็เหมือนแกศรัทธาเรื่องจิตวิญญาณแล้วแกก็รู้สึกว่า ทุกคนในกลุ่มที่เราทำได้แกทำได้ แกก็เลยว่าโชคดีที่มาเจอกันแล้วก็อยู่ๆพี่วันก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่วันต้องไปรับแอดเป็นเพื่อน แล้วพอแบบว่าหนุ่มหล่ออีกคนที่เข้ามาที่น้องตีว่าให้รีบไปรับอ่ะพี่วันก็ต้องมาดูว่าสแกมเมอร์หรือเปล่าเออปรากฏเขารูปนั้นเขาตอนหนุ่มๆอ่าคือคล้ายๆแบบเหมือนพี่วันกับนี่แหละก็อยากเอารูปสวยๆไปโชว์ใช่ไหม <laughs> ตอนนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าวันหนึ่งจำไว้เลย ถ้าวันหนึ่ง เราเคย เหมือน เคยพูดอะไรแล้วให้คนนอยหรือช้ำใจอะค่ะช่วงที่เราเปิดตัวคำว่าเปิดตัวเปิดตัวคือไปแสดง YouTube อะเขาจะรู้หมดว่าเนี่ย ถ้าบุคลิกอย่างเงี้ย คนนี้เคยพูดแล้วเขาเคยชอบใจเขาดูวิดีโอเขาจะแบบมีแต่สาธุเขาจะไม่ตำหนิเข้าใจไหมแต่ถ้าพี่วันเคยมีผลกรรมกับใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเขาอาจจะมาสอนทำแล้วเขาดูว่าเฮ้ยสอนแบบนี้ไม่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะต้องมีแบบ คือแรงๆมาก็มีนะอย่างเช่น ถ้ามึงหายบ้ามึงคงจะ รู้จริงว่านิพพานเป็นยังไง พี่พันธ์ก็ ก็ ก็แค่แบบ เหมือนถ้าออกมาแล้วมันเป็นคำที่มันมาจากใจหรือว่า จากความรู้สึก หรือจริตของเขาแบบนั้นเนี่ยมันเป็นคำพูดแรกที่มันแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่ามันไม่น่าฟังอะ เราไม่จำเป็นต้องไปอะไรตรงนั้น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเออโมทนาบุญซึ่งกันและกัน เพราะเป็นอะไรที่เรารู้แล้วค่ะว่าตรงนี้มันไม่ใช่แล้วนะ และอย่างหนึ่งมีอย่างนี้เยอะ เขาเรียกเกรียนคีย์บอร์ด ซึ่ง เป็นผู้ปฏิบัติธรรมเยอะ บางทีเนี่ยเขารู้เอ่ออะไรหลายอย่าง แต่เขาไม่รู้ในสิ่งที่วิมุตติคืออะไร อะไรที่หายไป ถ้าเขาฟังดีๆ ตรงนั้นมันเป็นเนื้อหาธรรมที่พยายาม คือพี่วัน พยายามจะมาบอกเรื่องจริงว่าเออบางอย่างตัวนี้มันกำกวมในที่ให้เด็กเรียน มันไม่ได้ชัดเจนเรื่องอะไรยังเหลืออยู่ระหว่างอนุปากับสอุปา แต่ถ้าเขาไม่รู้ว่านิพพานมันคือสองสิ่งนี้ ให้เรียนปมสี่มห้ามหกให้เรียนสอุปากับอนุปา แต่พูดง่ายๆว่าอนุปาคือการตาย นะคือหมายถึงคนนั้นไม่มีเบญจขันธ์ไม่มีชีวิต แล้วที่พ่อพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านเนี่ย บรรลุธรรมตั้งแต่ท่านอายุสามสิบห้าปีท่านบรรลุอนุปา อนุปาคือท่านมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นไปบอกตายเนี่ย มันก็หมายถึงว่า เขามองว่า คนเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก อ่าคนที่ทำได้คือต้องไม่มีเบญจขันธ์และเวทนาไม่มี แต่ระดับพ่อพระพุทธเจ้าอ่ะ ท่านทำได้ นะความแตกต่างกันในการบรรลุธรรมทำไมจึงต้องใช้ว่าท่านเป็นอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า เราทำไมเป็นแค่อรหันต์เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกน้องๆเนี่ย เรื่องนิพพานเป็นอะไรที่หนึ่ง ถ้าคนที่เข้าไม่ถึงจริงๆอ่ะ แล้วไม่เรียนรู้ประกอบกับพระไตรปิฎกเนี่ยพูดเป็นภาษาธรรมนะมันมันพูดยังไงมันก็ ผิดในคนที่เข้าใจ เพราะเขาเข้าใจมาว่า นะเป็นฆราวาสบรรลุธรรมแล้วธรรมมันไม่สามารถที่จะทำให้เธอรับได้อ่าบางคนพูดอย่างนี้ด้วยนะ ฆราวาสมันจะรับธรรมพระนิพพานได้ไง เพราะฉะนั้นถ้าบรรลุต้องรีบไปบวชวันนั้นเลยไม่งั้นตาย ตายวันนั้นด้วยนะ เออ นะ สุดท้าย พี่วันจึงถามว่า ก็ที่น้องสอนกันคือน้องมาสอนธรรมแล้ว สองน้องเป็นครูธรรมให้กับตัวเองแล้ว คือหมายถึงเอาธรรมตัวนี้สั่งสอนจิตจนน้องดีขึ้นน่ะ แล้วน้องบอกต่อผู้อื่นแต่บางคนเนี่ยเขายังเขาเป็นอริยะเจ้า แต่เขาอาจจะยังไม่เข้าอรหัตผล เข้าใจไหม แต่สิ่งที่เขาทำได้เขาทำได้จริงๆ อ่า แล้วบางคนเนี่ยเก่งก็ไปบอกเขาอีกว่า เป็นพวก อ่า เรียกว่า มีจิตปรุงแต่ง ไปเห็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ มันเห็นได้เหมือนที่พี่วันบอกว่าคนจะมีหูทิพย์ คนจะมีจิตทิพย์อะค่ะ มันจะอื้ออึงอยู่ช่วงหนึ่ง อ่า แต่ในความอื้ออึงถ้าท่านมาเปิดเคลียร์ทางให้เนี่ยมันจะชัดเจน เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนจึงถามว่า อ่ะ คนนี้ไปทำไมไปได้เร็ว เพราะเขาฝึกจนเขาชำนิชำนาญ ช่องทางตรงนั้นเขาฟึบเข้าไปได้เลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้แต่พระอรหันต์ในพุทธกาลความถนัดไม่เหมือนกัน แต่มีอภิญญาไหมมี นะ อ่า โดยเฉพาะท่านพระโมคคัลลาเนี่ย โอ้โห ปราบพญานาคที่ฤทธิ์แรงๆได้อะ อืม นะ แล้วก็ท่านพระสารีบุตรเนี่ย ก็รู้แต่ว่าใช้อำนาจสมาธิตัวเนี้ย ที่ เขาเรียกว่ายักษ์ตีตะบองอะค่ะ อ่า แต่ท่านกลับรู้สึกแค่เหมือนเออ มึนๆหัว แต่ว่าท่านไม่ได้จมธรณี เพราะแรงที่เขาเป็นอสุรกาย นะ แล้วเขามีตะบองที่แบบใหญ่ เขาอยากแกล้ง นะ แต่สุดท้ายพระ พอตีปุ๊บเนี่ย ท่านรู้สึกมึนๆ ท่านก็ต้องออกจากสมาธิว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พอพระสารีบุตร ก็เจอท่านพระโมคคัลลา ท่านก็บอกว่าเนี่ยมี ท่านเป็นอะไรมากไหม ท่านก็รักกัน ก็ดูแลกัน แต่พอดีว่ายักษ์ตัวที่เตือนเพื่อนแล้วน่ะ เขาหนีไปได้ก่อนไง คือเขาไม่รังแก เขาถือว่า แสงอย่างนี้ต้องเป็นพระอรหันต์ แต่ไม่กล้าเล่นไง ก็เตือนเพื่อนอย่าเลย อย่าเลย นักบวชเนี่ย มีบุญบารมีสูง แต่ยักษ์มองว่าตัวเล็กๆหัวโล้นๆ เออ เราตัวใหญ่ เรามีตะบองด้วย เรามีความวิเศษ ทำไมจะตีไม่ได้ ก็ตีเลย พอตีปุ๊บเสร็จ ธรณีสูบเลย เห็นไหม นี่คือความที่บุญบารมีสมัยก่อน ท่านเช็คบินเอาเร็ว เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวพวกเราจึงต้องมีเรื่อง ถ้าสมมุติ อ่า เหมือนระดับบางคนเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นคนสอนธรรม แต่เหมือนพวกเรานี่แหละ เหมือนอาจารย์ฟุ้งจริงๆ อาจารย์ฟุ้งรู้ว่านี้ แต่อาจารย์ฟุ้งมาเล่าเรื่องของเพื่อน เข้าใจไหมคะ ถ้าดูเนื้อหาจริงๆอ่ะ อ่า ก็เล่าประมาณนี้ แล้วก็บอกว่าการอธิษฐานจิตประมาณนี้ค่ะ บางทีเขาก็จะรู้สึกขัดหูขัดตา อืม อ่า เหมือนเราเนี่ย ทำบุญแล้วทำไมต้องเป็นพุทธ อ่า เขาเรียกว่าเป็น พาณิชย์นะคะ เหมือนประมาณว่าคุณมาทำบุญแล้วคุณยังจะขออะไรมากมายขนาดนั้น จริงๆมันเป็นเรื่องการอธิษฐานจิต ฆราวาสสามารถทำได้ ก็แม้แต่ นะ พระไตรปิฎกเนี่ยเขาให้นักเรียนเรียนเขาก็บอกว่า นะการที่คนจะเจริญงอกงามให้นึกถึงความดีห้าข้อที่เราทำแล้วทุกอย่างจะรุ่งเรืองงอกงามก็คืออริยวัตรห้าแต่พอเขาพูด อริยวัตรสี่เนี่ยเขาจะพูดอีกแบบหนึ่ง เขาจะพูดเป็นเรื่องของการคบคนพาลเป็นอันดับต้นเลยนะเพราะฉะนั้นตัวเราเราก็ไม่อยากที่จะไปพาลใส่ใครเนาะในเมื่อพ่อรักเราเลือกเราสิ่งที่เราทำได้คือการสอนธรรม เขาเสียเวลามาติชม เขาเสียเวลาพิมพ์อะไรใช้เวลายิ่งพี่วันเป็นคนพิมพ์ยากตรงหนังสือเล็กพี่วันจะเสียเวลาให้เขานิดนึงอ่าเพื่อที่จะไปตรวจทานตรงนั้น ถ้าตรงไหนที่เราดูว่าเขากำลังแรงมาต้องรีบไปเหมือนอ๋อเขามองเราว่าเราเนี่ยมีตำหนิ เราก็ไปขอโทษตำหนิตรงนั้น นะมันก็จะทำให้เขาไม่เขาจะรู้สึกสบายใจว่าเออเขามี power พอเขาพูดอะไรปุ๊บเราให้ความสำคัญเขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นคำพูดตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เขาเบาจากความ รู้สึกว่าเราไม่ใช่ หรือใช่ตัวนี้เราไม่ได้ที่จะเอาคำตอบแต่สิ่งที่เราทำให้พ่อเห็น นะ ว่า พระท่านยังต้องยอมเป็นขอทานแล้วขอทานคนกินทั้งที่จริงๆแล้วท่านเนี่ยมีตังญาติท่านให้เท่าไหร่ก็ได้โดยเฉพาะพ่อพระพุทธเจ้าแต่ท่านให้ทำตรงนี้ ในเมื่อครั้งแรกพี่วันก็มีอาการ ว่าเอ๊ะ วิดีโอเดียวทำไมตีตั้งสาม สี่หัวข้อเนาะ เออแล้วน้องตี <laughs> คนคนนี้เข้ามาอีกแล้วค่ะพี่วันอู้รีบรีบรายงานสดเลยนะ <laughs> แล้วแล้วคนเดิมค่ะอ่ามีคนปุ๊บพี่วันก็อ่ะ ครั้งนี้จะไม่ลบจะให้เขาเห็นแล้วเขาก็ไม่มาอีกนะ อ่าโอ้ตอนแรกเราก็งงโอ้โห วิดีโอเดียวทำไมคนเดียวคอมเมนต์เราซะแบบเออหนึ่งคุณเป็นร่างทรงหรือเปล่าอ่าใช่ไหมมีมีส่วน
ค่ะใช่
และอีกอันหนึ่งคืออะไรนะ อ่าอันนี้ที่พี่วันต้องให้
วิดีโอไหน วิดีโอไหนเหรอคะ ตอบลองไปดู
จำไหนนะ
โอ้ เป็นวิดีโอ เป็นวิดีโอเชิญอะไรเกี่ยวกับอ่าน้องเอิงน้องเอิงให้เชิญว่าพระทำไมถึงมีอาการเจ็บป่วย แล้วไม่ได้รับการ
สามคอมเมนต์น่ะ
บิณฑบาต
อ๋อ
อ่าแล้วก็ ตัวนี้ตอนแรกพี่วันก็ไปตอบว่าเออพี่วันยังไม่เก่งพี่วันเลยต้องเชิญแล้วสองก็เพื่อไม่ให้มีการผิดพลาดนะเพราะพี่วันทำงานตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งไหนที่ ร่างกายพี่วันตัวนี้มันไม่ได้ไปเกิดอีกแล้วมันก็จะไม่มีก้อนกรรมถ้าเราเชิญเพราะถือว่าท่านให้เราทำงานแค่นั้นเองแต่เขาอาจจะไม่รู้เราเราก็ไปอธิบายซะยาวนะสุดท้ายก็มีอีกอันหนึ่ง ทำไมไม่ทำให้เป็นเองไปยืมคนอื่นมาใช้ <laughs> เราก็เราก็อ่าก็ตอบนะพี่วันก็ตอบตอบก็ตอบงี้แหละว่าพอดียังไม่เก่งค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย จะให้ทำอะไรใครสักคนหนึ่งถ้าเรามีครูบาอาจารย์ที่บอกว่าจะช่วยเราเราก็ควรเชิญอย่างเงี้ยค่ะอ่า แล้วก็ มีอีกวิดีโอหนึ่ง คนเดิมนี่แหละก็เข้ามา เนี่ยทำแบบนี้รู้ไหมว่าเป็น เหมือนกับไม่ใช่วิปัสสนานะ วิปัสสนูกิเลส สิบอย่างไปอ่านด้วยนะเราก็ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปเรียนรู้ขอบคุณนะคะที่คอยติชมหนูเรื่อยมา <laughs> ก็เลยพูดอย่างนี้แล้วแล้วก็ต้องบอกท่านไปว่าเออเราแต่เราก็รู้สึกอะว่าเราจะพลาดไม่ได้ในการแสดงเราต้องหนูจะสำรวมระวังกายวาจาใจ ให้มากกว่านี้แล้วหนูก็ขอบคุณนะคะที่พี่เนี่ยเอ่อเอ่อที่ที่ที่เหมือนท่านผู้รู้เนี่ยเหมือนเป็นครูบาอาจารย์ที่คอยติชมเพื่อไม่ให้เราพลาดแล้วก็ขอบคุณมากๆขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะหนูยกบุญให้ทั้งหมดสุดท้ายสาธุครับ <laughs> นี่คือก็เนี่ยเพราะเขาจำได้ไงเขาจะอ่านก่อนแล้วเขาจะส่งมาเลยคนนี้มาอีกแล้วเลยบอกว่าตี้ไม่ต้องลบออกนะเดี๋ยวพี่วันไปตอบอะไรที่บางทีเขาอาจจะ อืมคิดว่าทำไมเรายังจะต้องยืมยานคนอื่นใช้เนี่ยคือสิ่งที่พี่วันต้องบอกน้องๆว่า พ่อเลยบอกลองพลิกการพูดดูซิลูก เข้าไปแล้วก็ไปตอบถ้าเขาอยากเป็นคนรู้เป็นครูบาอาจารย์ก็ให้เกียรติเขา สิ่งที่เขาแนะนำอาจจะเป็นลักษณะเราอ่านตำราหรืออะไรที่มันไม่ตรงกันไง แล้วบางอย่างเหมือนที่พี่วันไปบอกว่าเนี่ยความพลาดของพระพุทธศาสนาที่ให้ พระที่ไม่ได้บรรลุธรรมเนี่ยหยิบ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 แล้วมาให้เด็กเรียนนะคะไปพลาดตรงไหนไปพลาดตรงที่ไม่กะจะชี้แจงอะไรคือ อนุปาทิเสสนิพพานกับสอุปานิเสสนิพพานธาตุไปสอนแล้วนะคะ ในคำว่าพุทธศาสนามสี่ห้าหกเนี่ยเล่มที่สอง เดี๋ยวพี่วันเอามาให้อ่านวันหลังพี่วันก็เลยว่าเอ้า ตัวนี้ไม่ตรวจทานดีๆพลาดออกมาแต่เพียงแต่ว่าถ้าถ้ามันไปถึงหูท่านท่านก็ต้องพิจารณาใหม่มันสอนแบบอย่างนี้มันอาจจะไปขัดกับสิ่งที่พ่อพระพุทธเจ้าว่าท่านเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตตอนที่ท่านน่ะบรรลุธรรมสามสิบห้าปีเองนะ ท่านได้อนุปาทิเสสนิพพานธาตุเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการตายไหมมันไม่ใช่ ท่านไม่ได้ตายท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้ว หนังสือเล่มนี้มาบอกว่าสอุปาคือผู้มีชีวิตอยู่แล้วบรรลุธรรมราคะโทสะโมหะหายไปแต่ อนุปาคือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ก็ได้ราคะโทสะโมหะหายไปคือไม่มีร่างกายซึ่งมันขัดกับคำที่พ่อพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านบรรลุธรรมแล้วท่านยังมีร่างกายอยู่สามสิบห้าปีที่ท่านบรรลุ จากนั้นท่านสอนเกี่ยวกับเผยแพร่ธรรมอยู่สี่สิบห้าปีท่านปรินิพพานตอนแปดสิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยส่วนใหญ่ท่านช่วยพระพุทธศาสนาถ้าเบื้องบนขอร้องมาว่าให้อยู่ต่อ อ่า ท่านก็จะอยู่ด้วยกฎบางกฎที่รับมาแล้วทำอ่าเหมือนพ่อฤาษีลิงดำ ถ้าพระฉัพพรรณรังสี นะแล้วก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกลูกให้อยู่ต่อ ท่านก็จะอยู่ เพราะหลวงพ่อปานเนี่ยบอกว่าให้รีบไปปล่อยปลา เพราะอายุท่าน หลวงพ่อปานเก่งมาก ดูอายุขัยรู้หมด รู้ว่าท่านจะเสียอายุตั้งแต่ยี่สิบกว่าปี อืม ท่านก็เลยนั่งเลยว่า หากพ่อพระพุทธเจ้าจะให้ลูกอยู่ นะ ให้ฉับพลันรังสีตะข่ายยานตัวเนี้ย ให้ท่านเห็น อ่า เนี่ยคือการอธิษฐานจิต เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุกคนบอกว่าอะไรที่นั่งสมาธิแล้วมาเห็นตัวนั้นน่ะ อ่า เป็น วิปัสสนูไปหมดมันก็ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องพระมีอภิญญาญาณนะ แล้วท่านอธิษฐาน ก็เหมือนที่พี่วันเนี่ยบอกว่าพี่วันเนี่ย ได้รับ สิ่งที่เรียกว่าฉับพลันรังสีรัศมีหกประการตัวเนี้ยกลางวัด ที่ เขาสมโพธิ แล้วก็เห็นครั้งเดียวด้วย นะ แล้วกลับได้ยินในวันที่เห็นเหมือนฉายแสงมาเนี่ย เห็นว่าเพื่อนเนี่ย นะคนนี้ทำแท้ง เออเห็นว่าคนเนี้ยจะได้ไปเมืองนอก เพราะเขาทำยังไงก็ไม่ได้ไปวีซ่า อย่างเงี้ย ฉายแสงเห็นแล้วเพื่อน กลุ่มนี้แหละเกิดการไปบอกบอกว่า พี่วันเนี่ยได้โดนเปิดฌานเปิดญาณที่วัด นะ แล้วพี่วันก็ออกกรรมได้ อ่า เนี่ยคือสิ่งที่เรารับจากข้างบนมา แต่เราก็จะต้องคุยกับคนที่เห็นว่าพี่วันเนี่ยได้ปฏิบัติตรงนี้เวลานี้อย่างนี้เลยเชื่อ แต่ถ้า YouTube มันเป็นเรื่องของการที่เขาไม่ได้รู้เรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือเอากัลยาณธรรมไว้ นะคะ เขาพูดแรงมา เราก็ถ้าไม่สมควรที่จะพูดอะไรเยอะ เราก็พยายาม เขาอยากให้เราเป็นอะไร ให้เป็นคนผิดเราก็บอกว่าเอออันนี้เรายังไม่เก่ง อ่า แล้วก็ขอบคุณนะคะที่มาติเตือน อ่า เหมือนให้เขาเป็นผู้รู้ แล้วก็ใจเขาก็จะได้รู้สึกดีว่า เขาติตรงนี้ไปแล้วคนนี้ยอมรับว่าเขาก็ยังไม่เก่ง เขาก็จะเลยรู้สึกพึงพอใจ ว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาได้คำตอบจากเราแล้วว่าเรายังไม่เก่ง นะ อ่า แล้วล่าสุดเนี่ย พี่วันก็เพิ่งโพสต์ไป เอ่อ สามชั่วโมงเนาะ ก็คิดว่าไม่ค่อยมีคนดูหรอก คงไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์อะไรมากมาย <laughs> ล่าสุดนะ สอนอะไรก็ไม่รู้เรื่องงงไปหมดอะไรประมาณนี้ <laughs> พี่วันก็เลย กล่าวขอบพระคุณนะคะ แล้วกราบขอโทษ นะ ก็ต้องฝึกฝนกันอีกเยอะ เพราะว่าสอนทำแล้วคนงงเนี่ย แสดงว่าเราสอนไม่เข้าใจ เราก็จะต้องฝึกฝนตัวเอง พอบอกอย่างนี้ไปเขาก็เงียบค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่น้องจะต้องเก่งในเรื่องของการที่จะอยู่บนโลกออนไลน์ นะคะ ถ้าน้องไปแบบปรื๊ดเลย จะกลายเป็นแบบโต้เถียงกัน แล้วก็ไอ้ตัวที่โต้เถียงตัวเนี้ย ถ้าเราไม่ได้ไปเจอไปลบ มันก็จะกลายเป็นแบบ คนเขาก็จะมาดูค่ะ ว่าเราอะ ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ใครติไม่ได้ รับไม่ได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ อ่า เตรียม อ่ะ เดี๋ยวรอน้องก่อนถ้างั้น
เพื่อนในไลน์มาครบแล้วค่ะมาเยอะแล้วค่ะ
อ่า
พี่เอิญมาแล้วพี่อมพร
พิมพ์ไปในไลน์เลยนะ ว่าวันนี้ถ้าใครจะให้พ่อพระตถาคตให้เขียนชื่อมาด้วย เพราะว่าปกตินอกข่ายยาน ตัวนี้ไม่ได้ทำ
ติจะพิมพ์ไหม
แต่ถ้าน้องบอกว่าน้องจะพิมพ์ อ่า พิมพ์ชื่อจดชื่อมาเลยก็ได้ รอให้ อ่า น้องเข้าห้องน้ำเสร็จเนาะ เพื่อนทางบ้านก็เข้าด้วยกัน ถ้าใคร อยากดูว่าเวลาเราเข้ายานฌานเราไปได้ อ่า พร้อมกับกลุ่มไหม แล้วอยากให้พ่อเช็คให้ ก็ให้ใส่ชื่อมาด้วยนะคะ เพราะมัน มันเป็นเรื่องที่น้องต้องอนุญาต เขียนชื่อตรงนี้ด้วยก็ได้ เพราะในกลุ่มนี้จำได้อยู่ น้องเหมียวน้องเอสู้ไหม เข้าฌานดูไหม อ่า ไหวเนาะ ถ้าไม่ไหวก็ยกมือออกได้จากสมาธิได้นะ
พิมพ์ขจีพี่พันธ์ค่ะคุณกร
ไม่เป็นไร
เขียนตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะพี่พันธ์
แผ่นใหม่
เอาแผ่นนี้ก็ได้
อันนี้เป็นแผ่น
พี่ขอการ
เออ เพราะว่าเดี๋ยวขอบุญมันก็จะได้มีชื่อด้วย
เอาเอา
ปากกา
สมุดนี้ก็ได้ค่ะได้ปากกาเล่มใหม่เอาเอา
มีอยู่ค่ะ อืม เขียนในนี้ก็ได้ เพราะว่าในนี้จะมีน้องภูชิตาอยู่อันเดียว
ดูพิมพ์จีมีชุติการแก้วมาศ
อ่าฮะเขียนใส่ อันอันนี้เป็นขอบุญค่ะมันจะรวม
วันใบเก่ายังมีอยู่ใช่ไหมคะใบเก่าที่พี่วันพูด
โอ้ เขียนใหม่เลย น้องอ่า
เหรอคะ วีรวัฒน์กับสุกล
ที่ที่ อ่า
เอ้ยชื่ออะไรนะ
เพราะว่าน้องจะสอบอ่ามีน้องสุกล
หลานชื่ออะไร
มันติดไปกับ
หลาน
อ่า เล่มหนังสือสวดมนต์
หลานหลานชื่ออะไรนะ สุกลใช่ไหมพี่วัน
หลานชื่อสุกล
สุกลสุกล
สุกลสอสลา
มาเขียนตรง
ลาภประเสริฐ
นะ ยัง สุกล
น้องสุกลลาภประเสริฐกับน้องวรัญยู ชัยฉัตรอะไรนะ
ชาวกุล
ชวกุลถูกเนาะ ชัยฉัตร
รู้สึกจะสระแอ สระแอชอช้างยอยักษ์
ปากกาหมด อ๋อ
ชอ
สุพล
เอ่อน้องฮกหลีชื่อจริงชื่อจิ
จิรันธนิน เป็นอย่างนี้
สุจินัน
นามสกุลอะไรนะ
วงธีระชวลิตค่ะ
ชื่อ
วันอันนี้อีกใบหนึ่ง พอดีปากกาไม่ออกว่าจะขอให้พิสูจน์ด้วยสุจินัน
จิรันธนินค่ะ จิรันทอโทแล้วก็นิน
จินันทนิน
จิรันจิ
จิรันใช่ไหม
จิรันทะทอทง จิรันธนินวงสอทอวงธีระมีสา วงธีระชวลิต
ขอขอให้วิรวัฒน์น่ะกับ สุจินัน
สุจิ
สุจินัน จินันนอนหนูไม่อากาศนอนหนู
เกี่ยวแพง
ประเสริฐจิตศรี วิรวัฒน์ พิมพ์เร็วจังเลย
โอเค มีใครส่งข้อความมาโอ้มีเข้ามาเยอะ
มีใครอีกไหม จีด้วยไหม
พี่วันเอาน้ำอุ่นอีกไหมคะ
อืมได้น้ำอุ่นก็ดีขอบคุณมากค่ะในใน
นะคะ
พี่อมพร เปิ้ล
อ่าถ้าถ้าใคร ไม่เคยนั่งให้นั่งข้างบนก็ได้นะเพราะว่าบางทีต้องพิง
นั่งประมาณกี่นาทีวันนี้แบบยาวหรือแบบสั้นคะพี่วัน
แบบสั้น
ก็ถาม
พี่วันก็จะแบบสั้นทุกครั้งแหละ <laughs> แต่พอพ่อมาแล้วไม่สั้นนะสิ วันนี้เอาสั้นนะพ่อนะเราจี้ไปคนๆไป
ต้องผสมน้ำอุ่นน้ำเย็นนิดนึง
อืมขอบคุณค่ะ ทางบ้านจะนั่งพร้อมกับเราด้วยนะ
ร้อนนะคะพี่วัน
โอ้ร้อนจริง เดี๋ยวไปเติมให้ขวดหนึ่งเลยเต็ม ไม่ได้เก็บไว้นะ
พี่วันมีน้ำตรงนั้น
โอ้พี่วันมีน้ำอยู่ขอบคุณนะ น้องหมีไหวไหม
ไว้ค่ะ
ไหวเนาะเออถ้าใครนั่งแล้วแบบตึงเหยียดออกเลยนะเท้า
เออพี่อีทชื่อจริงชื่ออะไรนะคะพี่หมู พี่อีทแกอยากนั่งด้วยแต่ว่าแกต้องออกสามทุ่ม แกชื่อ แกชื่ออิสริยากองอัมพะแพง พี่จีก็มาแล้วนะแต่แกไม่เห็นบอกชื่อเลย
คุณคุณจีเขาเชิญคุณสิริพรมาด้วย
พี่แดงมีพี่แดงธีร
มีอีกคนนึงมาใหม่ค่ะ
คุณคุณคุณแดงหรืออะไร
พี่อัมพร พี่จีมาแล้วน้องเปิ้ล
เช็คอะไรคะ
พี่อัมพรก็มา
อ๋อ หมายถึงว่าเวลานั้นเหรอ
เวลานั่งอะค่ะ
กำลังจะเขียนให้พี่หน่อยอ่านขอพี่หน่อยอ่าน
พ่อจะดูให้
ไหมคะเนี่ย
อะไรนะคะ
อ๋อแกว่านั่งไม่ทันแกไม่นั่งแล้วค่ะ
พี่จิรพัฒน์มาแล้วถามแกหน่อย
พี่พี่อีท
แกมาแล้ว
พี่จีมาแล้วแต่ไม่เห็นออกชื่อเลย
เข้ามาแล้วค่ะ
จีรพัฒน์จิหรือจีนะคะจิ
จี จีรพัฒน์
มีแต่คนหนีไปเรามานั่งตรงนี้พ่อจะได้เห็นหน้าก่อน
เขียนยังไงคะ
พัฒนะ
พัฒนะเนาะ
อยู่ใกล้ๆพ่อจะได้มองเห็นหน้า
จีนะคะจิจิเนาะจิ
พี่วันเขา
กลัวพ่อไม่เห็น
จีรพัฒน์
เดี๋ยวพ่อไม่กลัว
กลัวพ่อไม่เห็น
ตัวเล็ก
กลัวพ่อไม่เห็น
พี่ไม่บังหรอก
ตกลงพี่อีทแกไม่นั่งใช่ไหมคะพี่บุ๋มสิริพรเข้าร่วมกลุ่มแล้วพี่อีทแกพิมพ์มานี่คือนั่งไหม
แกบอกว่ากลัวค่ะเพราะว่าสามทุ่มต้องวัดความดันพ่อ
น่าจะไม่นั่งเนาะ
แต่กลัวว่ามันนาน
ไม่นั่ง
โอ้นี่มัน
กลัวเป็นการปรามาสถ้าออกก่อน
สามทุ่มทันเหรอไม่ป่านนั้นเลย
ไม่นานวันนี้ครึ่งชั่วโมงเอง
เนาะไม่นานนะ
อีกตั้งตั้งหลายชั่วโมง
ตั้งชั่วโมงหนึ่ง
คุณป้าเวลาเก็บน้ำยางไปเนาะอธิษฐานจิตหลวงพ่อโอ้ยไม่รู้พ่อได้ยินหรือเปล่าเนาะพี่ลูก
พ่อตถาคตมาใช่ไหมคะ
ลูกอธิษฐานทุกวันทุกวันหลวงพ่อได้ยินบ้างไหมเนาะ
พาเข้าฌาน
ให้อธิษฐานด้วยนะ พอเราพูดนะโมสามจบ แล้วก็อิมหังหนึ่งครั้ง แล้วจากนั้นเนี่ยนะ ขอเชิญทุกพระองค์มาประทับที่จิตนะ แล้วก็ขอพ่อพระตถาคตเมตตาพาลูกเข้าฌาน
เดี๋ยวเข้ามาละ
ตกลงแกนั่งด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรนะ ใครเข้ามาก็ให้ได้ร่วม ได้แค่ไหนก็แค่นั้น เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย เขาเรียกว่ามีจริตแล้วก็บุญวาสนาบารมีหรือการประพฤติธรรมมาที่แตกต่างกัน บางคนเขาลงได้เร็วนะ อยู่ที่บ้านบางทีไม่ถึงสามนาทีเขาจบหมดละ เพราะเขาเอาแบบสงบ ไม่มีแล้วเนาะข้างนอก
ขอกลับไปทำใหม่นะคะ
พี่เบสก็มา
ห้องนะคะ
เดี๋ยวให้น้องน้องน้องนุ่นเข้า เฟซบุ๊ก ก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะพี่วัน หนึ่งสอง